สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างค่ะ พี่น้องอย่างแรกก็คือน่องไก่ทอดค่ะ พี่น้องทอดซื่อๆนี่นะคะทอดใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยนะคะ พี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือแกงจืดมะระอันนี้ก็คือเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องมันเหลือนะคะก็จะเอามากินต่อค่ะเสียดายของมัน แล้วก็เมนูที่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งก็คือหนึ่งดอกแคนี่นะคะ พี่น้องกำลังกำลังหนึ่งดอกแคอย่างนี้ก็คือซุปค่ะจะเอามาซุปใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่พริกป่นแซ่บๆใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ พี่น้องที่จริงเมนูนี้ก็เคยเฮ็ดไปและค่ะรอบหนึ่งค่ะ พี่น้องแต่ว่า ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกค่ะเพราะมันเป็นเมนูที่เฮ็ดแล้วมันคล้ายๆซุปหน่อไม้ซุปบักเอ่อมีซุปอีหยังบักเขือเบิดทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้องแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่มักขมๆแน่นะคะ พี่น้องหม้องนี้อย่าเอาออกเด้อค่ะ นี่ค่ะมันจะมีความขมๆนิดๆแซ่บคือดอกแคบ้านป่าบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องเอามาซุปนะคะ แล้วก็เวลาซุปค่ะพี่น้องให้เอาหนึ่งเอาเด้อค่ะหนึ่งค่ะมันยุบลงค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาเอาไปต้มหรือเอาไปหยังจังซี่มันสิมีน้ำหลายเวลาตำมันสิจั่วจั่วจั่วมันสิกระเด็นเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งนี่สิดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูสินึ่งไปเรื่อยๆแล้วสักพักให้มันหายร้อนก่อนนะคะพี่น้องเราค่อยมาเฮ็ดซุปกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูนึ่งดอกแคแล้วก็พักไว้ให้หายร้อนแล้วเนาะค่ะหนูจะมาทำการตำค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ตำจนกว่ามันสิแหลกเลยค่ะพี่น้องให้มันเนียนอุ่ยตุยคือบักเขือคือหยังเลยค่ะ นี่ค่ะซุปดอกแคกินกับผักกระถินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขนาดนู้นหนึ่งเอาก็ยังน้ำไหลอยู่ค่ะพี่น้องยังจั่วจั่วอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังดีกว่าเฮาไปต้มอยู่ค่ะถ้าต้มมันจะกระเด็นตำบ่ได้เลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนึ่งไปเปื่อยแล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูสิตำให้มันแหลกก่อนนะคะพี่น้องค่อยมาเบิ่งกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหนูจะเอาแหลกพอประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมีหัวบกหอยด้วยค่ะพี่น้องใส่ลงไปนำค่ะแซ่บปันยังเลยค่ะพี่น้อง หนูก็จะทำการปรุงทีนี้ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกน้ำปลาร้าขวดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย ค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสค่ะเฮาก็ปรุงทุกอย่างคือเฮา ซุปบะเขือซุปหน่อไม้นะคะพี่น้อง แต่ว่าซุปดอกแคมันสิออกขมๆนิดๆค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเยอะๆค่ะหอมๆ แล้วก็พริกป่น เผ็ดๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำต้มซุปก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเพื่อให้มันบ่แห้งเกินไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาจะตำก็ได้ค่ะให้มันเข้ากันหรือเฮาสุคนจังซี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ซุปใส่ปลากระแซบซุปใส่หัวบกหอยจูบหอยโขงหอยน่านได้เบิดค่ะพี่น้องแซ่บนี่ค่ะมื้อนี้หนูจะเอามีน้ำให้จักหน่อยนึงค่ะพี่น้องอืมหอมหวนหวนนี่ค่ะเฮาก็คนให้มันเข้ากันหรือเฮาสุดตำก็คือว่าค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็ชิมเบิ่งค่ะชิมเบิ่งรสมันแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเลยค่ะจะมีความหวานนิดๆของดอกแคเดี๋ยวหนูเติมน้ำปลาร้าหน่อยนึงหวานนิดๆเฟื่อนหน่อยๆกับบ่เฟื่อนแห้งแบบว่าบ่เฟื่อนแห้งแบบว่ากินบ่ได้เลยเลยค่ะพี่น้องก็จะมีความเฟื่อนนิดๆขมๆหน่อยๆนะคะแซ่บลองเฮ็ดมึงด้วยค่ะพี่น้องเมนูนี้สุดยอดค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ค่ะผักที่เฮาซอยไว้หอมแดงผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปอืมเห็ดอ่อยตัวเป็นยังค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูเติมพริกป่นอีกหน่อยนึงให้มันมีสีสันเป็นตาแซ่บกว่านี้หน่อยนึงค่ะนี่ค่ะเอาละค่ะพี่น้องซุปย่างเข้ากันดีเบิดละค่ะซุปดอกแคหนูเป็นอันเซ็ตค่ะพี่น้องไปหาไปแต่งเขากินกันเลยจ้าแล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารอีสานนะคะพี่น้องบวกอาหารไทยก็คือแกงจืดมะระค่ะแล้วก็นี่ค่ะพี่น้องไก่ทอดนะคะสามน่องแบ่งกันคนละน่องสามคนค่ะนี่ค่ะทอดมักด้วยซีอิ๊วขาวเกลือพริกไทยห้อยลงไปค่ะพี่น้องนี่ค่ะเกลือใหม่ค่ะพี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนี่ก็คือซุปดอกแคที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งแต่ละค่ะพี่น้องอ่อนอวยต่วยค่ะคุยก็บอกพริกด้วยค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายนี่ค่ะคุยก็บอกพริกหน่วยค่ะพี่น้องแซ่บเลยค่ะแล้วก็ผักก็มีผักกระถินค่ะผักกระถินเอ่อแก่นะคะพี่น้อง ดอกอัญชันแล้วก็ใบหัวเสือหน่อยนึงค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีแกงจืดมะระอันนี้ค้างไว้มันเหลือแต่เมื่อคืนค่ะพี่น้องก็เลยเอามากินต่อค่ะขมขมค่ะพี่น้องนี่ค่ะเอ่อมื้อนี้เด็ดที่สุดก็คือซุปดอกแคเนาะค่ะพี่น้องหนูอยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะช่วงนี้มันช่วงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหยังมากินเป็นแก้ไขหัวลมได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปสนามปลาร้านงๆค่ะพี่น้องเอาข้าวเหนียวคุยเบิ่งหืม แซ่บค่ะผู้ใดมีหัวบกหอยนะคะพี่น้องหอยจูบหอยเชอรี่หอยหน้าหอยหยังกระซังใส่ลงไปน้ำแห้งแซ่บค่ะค่ะหรือตำใส่ปลาไปน้ำกระแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็มีข้าวเหนียวคือเก่าค่ะนี่มื้อนี้ก็เป็นเมนูอีสานบ้านๆสไตล์หนูคือเขาเก่าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวห่วมผ้าเนาะค่ะบ้านนี้ว่ามีหยังแต่งแต่เขาสู่กินค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาแย่งมาเว้ากันค่ะพี่น้อง หนูก็จะพยายามตอบกลับทุกบ้านถ้าหนูว่างเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า ยามใดว่างไปเยี่ยมไปยามถามข่าวทุกเฮือนเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจมากค่ะมากินข้าวด้วยกันแซ่บๆค่ะ